เข้าใจแล้วครับ ต่อไปนี้คือสคริปต์ภาษาไทยแบบเต็ม ประมาณ 1,200 คำ พร้อม hook 30 วินาทีแรกที่ดึงดูด intro ช่อง GearHub และเสียงประกอบ comic เช่น BAM WHOOSH CRACKLE เพื่อคงสไตล์ดราม่าติกแบบต้นฉบับไว้ครบถ้วนครับ เสียงระเบิดดังสนั่นลมหายใจเร่งแรงเสียงโลหะฉีกขาด คุณได้ยินไหม เสียงของความพังทลายเสียงคำรามขององค์การทำลายล้างที่ฉีกทะลุความเงียบของจักรวาล ยานอวกาศขนาดมหึมา ยักษ์เหล็กแห่งอนาคตกำลังตกอย่างรวดเร็วเข้าสู่บรรยากาศของดาวเคราะห์ที่ไม่รู้จัก เปลวไฟและควันดำห่อหุ้มลำตัวยาน เศษซากโลหะกระจายออกไปรอบทิศแสงระเบิดวาบทุกวินาทีราวกับภาพในฝันที่กลายเป็นฝันร้ายจริงๆ นี่คือ GearHub ช่องที่เราพาคุณสำรวจขอบเขตสุดท้ายของเทคโนโลยี อนาคตและจินตนาการวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่ฉากแห่งโชคชะตา ภาพที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากหน้า comic สุดเข้มข้น ยานอวกาศยักษ์แตกกระจายกำลังตกสู่ดาวที่ไม่ปราณีเตรียมใจไว้ให้ดี เพราะนี่ไม่ใช่แค่การตกแต่มันคือการต่อสู้ของความหวังกับความสิ้นหวังในเสี้ยววินาทีเดียว เสียง WHOOSH ตามด้วย BAM และ CRACKLE ปี 2025 จักรวาลที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวัง กลับกลายเป็นเวทีของโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ ยานแม่ Eclipse Nova ความภาคภูมิใจสูงสุดของมนุษยชาติ เกิดความผิดพลาดในเครื่องปฏิกรณ์กลางอย่างร้ายแรง เปลือกนอกที่เคยเงาวับตอนนี้เต็มไปด้วยรอยร้าว รูไหม้และควันดำที่ลอยคลุ้งเส้นไฟยาวลากผ่านท้องฟ้าเหมือนเลือดสีส้มที่พุ่งจากบาดแผลของอสูรเหล็ก เมื่อมันทะลุบรรยากาศแรงเสียดทานทำให้อากาศระเบิดเป็นเปลวไฟ โลหะเริ่มบิดงอ เสียงกรีดร้องของเหล็กดังก้องไปทั่วท้องฟ้า เศษชิ้นส่วนขนาดใหญ่หลุดออกหมุนคว้างเหมือนอุกกาบาตตก เสียง KRAAAK บูม ด้านหน้าเห็นเศษซากหมุนผ่านกล้อง โลหะร้อนแดงสายไฟขาดสะบั้นประกายไฟแตกกระจายเต็มอากาศเหมือนฝนแห่งการทำลาย กลางฉากนั้นมีร่างหนึ่งลอยอยู่ในสุดอวกาศแผ่นหน้ากากแตกเผยให้เห็นดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวและความมุ่งมั่น มือของเขาจับเศษเหล็กไว้แน่นในขณะที่เปลวไฟล้อมรอบ เบื้องหลังลูกเรือคนอื่นพยายามดิ้นรนเข้าสู่แคปซูลหนีตาย ทุกวินาทีคือเส้นแบ่งระหว่างชีวิตกับความตาย ดาวด้านล่างเริ่มปรากฏท่ามกลางม่านควัน ผ่านชั้นเมฆมืดเรามองเห็นทะเลทรายสีทองกว้างใหญ่ เทือกเขาสีครามปกคลุมด้วยหมอก และมหาสมุทรลึกสะท้อนแสงไฟจากท้องฟ้า ดาวดวงนี้ทั้งงดงามและโหดร้ายและยักษ์เหล็กที่กำลังตกนั้นกำลังจะจูบพื้นดินของมันในอีกไม่กี่วินาที เสียง WHOOSH CRACKLE บูม มุมกล้องหมุนรอบยานอย่างเร็วผู้ชมสัมผัสได้ถึงแรงกดดันและความเร็วที่บ้าคลั่ง รอบๆมีเศษซากลอยอยู่เต็มไปหมดทั้งดาวเทียมที่แตกแผงโซล่าที่หลุดและชิ้นส่วนโลหะเรืองแสงจากการระเบิด แต่ในขณะเดียวกันเรามองเห็นยานลำเล็กอีกหลายลำปรากฏขึ้นในขอบฟ้า บางลำหนีจากหายนะนี้บางลำกลับเร่งเครื่องเข้าใกล้เพื่อช่วยเหลือผู้รอดชีวิตเส้นแบ่งระหว่างความกล้าหาญและความบ้าคลั่งบางลงทุกวินาที เสียง B Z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  T บูม แครก ภาพคอมิกเต็มไปด้วยสีสันจัดจ้าน แดงส้มเจิดจ้า น้ำเงินไฟฟ้า ดำสนิทของควันเส้นวาดคมและรุนแรงสื่อถึงความเคลื่อนไหวอย่างบ้าคลั่งและอารมณ์ที่ทะลักออกจากหน้ากระดาษ และระหว่างเสียงระเบิดมีคำอุทานตัวโตพุ่งขึ้นมาในอากาศ BAM CRASH WHOOH BOOM เหมือนเสียงตะโกนของจักรวาลที่กำลังแตกสลาย ลูกเรือคนหนึ่งพยายามเอื้อมมือไปกดปุ่มหนีออกจากยาน ปลายนิ้วเกือบถึงแต่การระเบิดครั้งใหม่พัดเขากระเด็นออกไป ร่างของเขาหมุนคว้างในอากาศภาพสะท้อนของดาวเคราะห์ใหญ่โตค่อยๆขยายเต็มกระบังหน้าเขาเหมือนยอมรับชะตาแต่แล้วแสงสว่างสีทองก็แล่นตัดผ่านควัน เป็นยานกู้ภัยที่กำลังพุ่งมา เสียง VROOOOM TCHHH แสงนั้นเปลี่ยนทุกอย่างฉากที่เต็มไปด้วยโศกนาฏกรรมเริ่มมีประกายแห่งความหวัง ลำแสงสีทองฉายทะลุควันส่องไปยังนักบินคนสุดท้ายที่ยังเกาะเศษเหล็กอยู่ แสงสะท้อนบนหมวกนิรภัยของเขาดูเหมือนประกาศว่ายังไม่จบ พื้นดาวเริ่มสั่นพายุทรายลุกเป็นเกลียวจากแรงกระแทกภูเขาไกลโพ้นสะท้อนแสงระเบิดและยานเล็กบางลำยังคงมุ่งหน้าสู่ยักษ์ที่กำลังตก เพื่อพยายามดึงใครสักคนออกมาก่อนทุกอย่างพังพินาศ เมื่อ Eclipse Nova กระแทกพื้นเสียงที่ดังออกมาคือหายนะบริสุทธิ์ เสียง KABOOOOOM คลื่นแรงกระแทกพัดพายุฝุ่นและเปลวเพลิงพวยพุ่ง ภาพค้างอยู่ชั่วขณะเหมือนเฟรมหนึ่งในคอมิกที่เต็มไปด้วยพลังและอารมณ์สุดขีด เสียงบรรยายดังขึ้นด้วยโทนหนักแน่น จุดจบไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจบลง บางครั้ง มันคือจุดเริ่มต้นของตำนานบทใหม่ กล้องค่อยๆซูมลงระหว่างซากที่ยังมีควันลอยขึ้น ร่างในชุดอวกาศยังคงหายใจบนกระบังหน้าเห็นแสงของยานกู้ภัยสะท้อนอยู่ มืออีกข้างหนึ่งเอื้อมมาช่วยเขาลุกขึ้น สองสายตาประสานเหนื่อยแต่ยังไม่ยอมแพ้เพราะความหวังยังไม่ดับ เฟรมสุดท้ายคือภาพตัดกันระหว่าง ความโกลาหลกับแสงแห่งชีวิต ด้านหนึ่งคือไฟควันและเศษเหล็ก อีกด้านหนึ่งคือลำแสงสีทองที่ฉายผ่านท้องฟ้ามืด ประกาศว่าชีวิตจะไม่สิ้นสุด ตัวหนังสือค่อยๆปรากฏที่มุมล่างของภาพ บทที่ 1 การตกของ Eclipse จุดเริ่มต้นขององค์การไถ่บาป โลโก้ GearHub ปรากฏขึ้นพร้อมเสียงดนตรีแนวไซไฟยิ่งใหญ่ ถ้าคุณหลงใหลในเรื่องราวแห่งเทคโนโลยี ความพินาศและความหวังกดติดตาม GearHub ตอนนี้เพราะที่นี่ อนาคตมีชีวิตอยู่จริง เสียง WHOOOSH คลิก เหมือนพลิกหน้าคอมิก ภาพตัดเป็นสีดำจอบอ ต้องการให้ผมเขียนชื่อวิดีโอ คำอธิบาย และแฮชแท็กภาษาไทยหรือภาษาโปรตุเกสสำหรับโพสต์ใน YouTube ด้วยไหมครับ จะได้จัดรูปแบบให้พร้อมอัปโหลดเลยครับ เข้าใจแล้วครับ ต่อไปนี้คือสคริปต์ภาษาไทยแบบเต็ม ประมาณ 1,200 คำ พร้อม hook 30 วินาทีแรกที่ดึงดูด intro ช่อง GearHub และเสียงประกอบ comic เช่น BAM WHOOOSH CRACKLE เพื่อคงสไตล์ดราม่าติกแบบต้นฉบับไว้ครบถ้วนครับ เสียงระเบิดดังสนั่นลมหายใจเร่งแรงเสียงโลหะฉีกขาด คุณได้ยินไหม เสียงของความพังทลายเสียงคำรามขององค์การทำลายล้างที่ฉีกทะลุความเงียบของจักรวาล ยานอวกาศขนาดมหึมา ยักษ์เหล็กแห่งอนาคตกำลังตกอย่างรวดเร็วเข้าสู่บรรยากาศของดาวเคราะห์ที่ไม่รู้จัก เปลวไฟและควันดำห่อหุ้มลำตัวยาน เศษซากโลหะกระจายออกไปรอบทิศแสงระเบิดวาบทุกวินาทีราวกับภาพในฝันที่กลายเป็นฝันร้ายจริงๆ นี่คือ GearHub ช่องที่เราพาคุณสำรวจขอบเขตสุดท้ายของเทคโนโลยี อนาคตและจินตนาการวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่ฉากแห่งโชคชะตา ภาพที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากหน้าคอมิกสุดเข้มข้น ยานอวกาศยักษ์แตกกระจายกำลังตกสู่ดาวที่ไม่ปราณีเตรียมใจไว้ให้ดี เพราะนี่ไม่ใช่แค่การตกแต่มันคือการต่อสู้ของความหวังกับความสิ้นหวังในเสี้ยววินาทีเดียว เสียง WHOOOSH ตามด้วย BAM และ CRACKLE ปี 2025 จักรวาลที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวัง กลับกลายเป็นเวทีของโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ ยานแม่ Eclipse Nova ความภาคภูมิใจสูงสุดของมนุษยชาติ เกิดความผิดพลาดในเครื่องปฏิกรณ์กลางอย่างร้ายแรง เปลือกนอกที่เคยเงาวับตอนนี้เต็มไปด้วยรอยร้าว รูไหม้และควันดำที่ลอยคลุ้งเส้นไฟยาวลากผ่านท้องฟ้าเหมือนเลือดสีส้มที่พุ่งจากบาดแผลของอสูรเหล็ก เมื่อมันทะลุบรรยากาศแรงเสียดทานทำให้อากาศระเบิดเป็นเปลวไฟ โลหะเริ่มบีบงอ เสียงกรีดร้องของเหล็กดังก้องไปทั่วท้องฟ้า เศษชิ้นส่วนขนาดใหญ่หลุดออก